หยุดได้หยุด สิบข้อ ห้ามทำในบ้าน อาจทำให้เป็นหนี้ชั่วชีวิต หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อ ห้ามทำในบ้านที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เชิญทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อห้ามที่จะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ใครที่อยากปลดหนี้ อยากปลดภาระหนี้สิน อยากเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น วันนี้เรามีศาสตร์ฮวงจุ้ยในการจัดบ้านเพื่อเสริมดวงการเงิน ช่วยท่านหมดหนี้หมดสิน และแต่ละข้อที่นำมาแนะนำวันนี้ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถทำได้ และคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ สิบ ข้อห้ามที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต โดยครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อห้ามข้อที่หนึ่ง ห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นานเกินสามวัน ท่านใดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านแล้ว ห้ามวางของไหว้ไว้นานเกินสามวันเด็ดขาด รวมน้ำด้วยค่ะ หากไหว้ด้วยของสด เช่น อาหาร ดอกไม้ หมากพลู ผลไม้ แล้วไม่สะดวกเก็บ เนื่องจากไม่อยู่บ้าน แนะนำให้จุดธูป รอธูปหมด ยกลาได้เลยค่ะ เพราะหากทิ้งไว้จนนานเกินสามวัน คือว่ากันว่าเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์เวลาที่คุณเป็นหนี้ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นสภาพหนี้สินได้เลยค่ะ ข้อสอง ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนามบริเวณหลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้านหมายถึงเงินเก็บ หมายถึงเงินสนับสนุน ดังนั้นหลังบ้านห้ามปลูกต้นบระเพ็ดหรือต้นไม้ที่มีหนามเด็ดขาด เพราะจะทิ่มแทงเงินทอง เงินเก็บของคุณ เงินที่คุณจะเก็บไว้ใช้ยามแก่ ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้เป็นสินได้ค่ะ และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นอีกด้วยค่ะ ข้อสาม ข้อห้ามข้อที่สาม ห้ามแขวนนาฬิกาหันออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้านแล้วมองเข้าไปเจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือสามารถแขวนได้ค่ะ แต่สำหรับร้านค้าอย่าให้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกาเป็นจุดที่พุ่งตรงออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินไหลออกไปทำให้มีปัญหาหนี้สิน เงินทองติดขัด จะทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาดในเรื่องของการเงินได้ง่ายๆค่ะ ข้อสี่ ข้อห้ามข้อที่สี่ ห้ามวางตู้เซฟหรือที่เก็บเงินอยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะส่งผลให้เราเหมือนโดนกดทับ กดดันด้วยภาระทางการเงิน แนะนำให้วางไว้ทางปลายเตียงหรือมุมอื่นๆดีกว่าค่ะ ข้อห้า ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหักเก็บไว้ในบ้าน เช่นถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้แล้วควรคว่ำไว้ ไม่ควรให้แตกหัก หรือมีรอยรั่ว หากมีให้ทิ้งไป เพราะภาชนะเหล่านี้ตามหลักฮวงจุ้ยหมายถึงโถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตกหัก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว คุณก็จะเป็นหนี้เป็นสิน หรือเงินก็จะไหลออกไป ทำให้คุณนั้นบริหารทางการเงินได้ไม่ดีค่ะ ข้อหก ข้อห้ามข้อที่หก ห้ามใช้เตียงนอน โซฟาที่นอนบ่อยๆ ชำรุดเด็ดขาด ในส่วนของโครงสร้างก็เช่นกันค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนส่วนนี้ เพราะหมายถึงรากฐานของความมั่นคงในชีวิต เพราะจะทำให้คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดีค่ะ ข้อเจ็ด ข้อห้ามข้อที่เจ็ด ห้ามใช้บันได หรือทางเดินภายในบ้าน ชำรุดเสียหาย หากมีต้องรีบซ่อมแซมให้ดี เพราะบันไดและทางเดินถือว่าเป็นทางที่เงินจะเข้ามาหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน ทำเท่าไรก็ยังจะรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไรก็จะหมดไปกับผู้อื่น ค่ะ ข้อแปด ข้อห้ามข้อที่แปด ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้ง โดยไม่ปิดท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากคุณไปซื้อบ้าน แล้วห้องน้ำเยอะเกินความจำเป็น จึงนำชักโครกออก แล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้นจริงๆ ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่นค่ะ เพื่อปิดพลังของห้องน้ำทิ้ง มิฉะนั้นเงินที่ได้เข้ามาจะถูกโกง และจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ยเป็นห้องแห่งการจัดสมดุลในเรื่องของการเงินการทองและการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อเก้า ข้อห้ามข้อที่เก้าห้ามนำขยะหรือของแตกหักไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันจะเหมือนกับว่าเราจะไม่มีโชค เราจะไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ ดังนั้นเราต้องรีบไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยค่ะ ข้อสิบ ข้อห้ามข้อที่สิบ ห้ามใช้ถังขยะไม่มีฝาปิด เพราะมีความหมายคือเงินหมุนเวียนถ้าเปิดอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เงินหมุนเวียนของคุณอยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ขาดสภาพคล่องไม่หลุดพ้นความเป็นหนี้ค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ต่อไปนี้คือเป็นเรื่องวิธีการแก้กรรมหนี้กรรมหนี้สินที่ทำอย่างไรเงินก็ไม่พอใช้ บางคนทำงานหนักแต่เก็บเงินไม่อยู่มีหนี้ล้นพ้นตัวเชิญทุกท่านรับชมรับฟังวิธีแก้กรรมหนี้สินวิบากกรรม ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดไม่ราบรื่นพบอุปสรรคการเงินมีปัญหาชีวิตเริ่มจะดีแต่ก็มีเหตุให้แย่ลงทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหากับเรื่องการเงินอาจเป็นเรื่อง การหยิบยืมเงินคนอื่นหลอกลวงหรือมีกลไกวางแผนอยากได้ของคนอื่นทั้งในอดีตและปัจจุบันรู้หรือไม่รู้ก็ตามกรรมยังติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรมทำให้การเงินติดขัดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรมสิ่งที่ต้องทำคือแผ่เมตตาให้กับตัวเราเอง กับผู้ที่เราเคยกระทำและแม้แต่กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแผ่บุญกุศลทำบุญและขออโหสิกรรมค่ะ มีปัญหาเรื่องการเงินชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงินมีปัญหาหลายคนดวงตก ฉะนั้นนี้คือวิธีแก้กรรมแก้ดวงแบบง่ายๆแต่เห็นผลค่ะ หลายคนน่าจะเคยเป็นหรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงินหวังมีเงินก่อนแต่พอเก็บเงินได้สักระยะก็มีเหตุให้ ต้องใช้เงินนั้นจ่ายออกไปไม่ได้เอาเงินที่เก็บไปทำอย่างที่ใจหวังมีเรื่องต้องจ่ายเงินตลอดไม่มีเงินเก็บหรือพอจะเก็บเงินอีกก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินอีก นั่นแหละค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไร กรรมที่มาจากส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีตไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนหรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บได้ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใครแต่ทำเลยตามเลยหรือหยิบยืมเงินคนอื่นแต่ไม่คืนอย่างนี้คือเศษกรรม เรื่องของเงินของทองมีเท่าไรจะหมดไปเพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อยก็ว่าไปมันส่งผลค่ะ ทำให้พอมีเงินคุณจะไม่สามารถเก็บได้เลยและที่สำคัญอาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติมีการหลอกลวงคนอื่นด้านการเงินมาก่อนหลอกลวงชีวิตคนคิดดอกเบี้ยมหาโหดหรือยุยงให้คนเสียเงินเพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขาเรียกว่าใช้วิธีการหลอกลวงทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงิน และกรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ถ้าหากเคยขโมยเงินพ่อแม่หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมงคลแต่คุณกลับเอามาใช้เที่ยวเล่นกินดื่มจะส่งผลกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนี้คือวิธีแก้กรรมอย่างง่าย ข้อหนึ่งหมั่นบริจาคทาน ทุกๆวันเกิดของท่านจะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ตามศรัทธาแต่ขอให้ทำในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งค่ะ พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่เราเคยล่วงเกินมาทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติทั้งรู้และไม่รู้ก็ตาม ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ถ้าท่านยังอยู่ให้ไปขอขมาท่านแต่ถ้าท่านไม่อยู่แล้วให้ถวายสังฆทานและกรวดน้ำไปให้และขออโหสิกรรมให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองของคุณจะดีขึ้นค่ะ ข้อสามแล้วถ้าเป็นของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้วไม่คืนหรือเก็บของเขาได้เรารู้ว่าเป็นของใครแต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูดไม่เป็นไรให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญอาจจะเป็นธูปเทียนพรรษาหรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆมอบให้แก่เขาแล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้แหละจะแก้ดวงชะตา ได้เป็นอย่างดี และพยายามทำบุญตักบาตรในวันโกนวันพระเพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ที่สำคัญอย่าลืม ข้อหนึ่ง แผ่เมตตาและขออโหสิกรรมให้กับตัวเราก่อน ถ้ารู้ว่าเราเคยกระทำผิด ข้อสอง แผ่เมตตา แผ่บุญกุศลให้กับผู้ที่เราเคยล่วงเกิน ผู้ที่เรากระทำทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ข้อสาม แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจ ขอบคุณ ออกไปกว้างๆ ทั่วๆ เยอะๆ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน แน่นอนค่ะ สาธุค่ะ อานิสงส์จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุข มีปัญญา และมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ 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 ท่านใดที่กดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทาน ขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ สาธุ สาธุค่ะ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ